ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มี Yamaha JR หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ที่ลูกค้าส่งมาให้เรา จัดสภาพนิดหน่อยนะครับ เป็นงานเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ทำใหม่ทั้งตัว แล้วก็เป็นงานชุดสี นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ กับงบประมาณ หมื่น บาทนะครับ คันนี้เนี่ยชุดสี เป็นของเดิมนะครับ ก็มีซื้อใหม่เฉพาะตัว ปกล่างตัวนี้นะครับ อันนี้ผมซื้อของเทียมมา สามร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วก็มาทำสีให้ลูกค้านะครับ ก็ ลูกค้าเลือกเป็นสีเขียวมัทฉะนะครับ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของทำสีดุมหน้านะครับ ก็ขึ้นซี่ลวดใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ทำสีดุมหน้า ตัวจาน หน้าตัวนี้ผมยิงทรายให้ไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ดูเรียบร้อยหน่อยนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็เป็นงานสี ทู เค ทั่วไปนะครับ ผมไม่ได้ทำ powder coat อันนี้เป็นของเดิมนะครับ ลูกค้าทำมาจากที่อื่นแล้วนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย ทำใหม่ทั้งตัวเลยนะครับ ตัวแข้งกลางเนี่ยผมยิงทรายน้ำให้ไปด้วยนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ แล้วก็ตัวก้านสูบจะเป็นเทนกินะครับ ทั้งตัวเนี่ย งานเครื่องยนต์จะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ สามพัน กลางๆ ก็เป็นงาน เกรดเทียมนะครับ ก็ก้านสูบเป็นเทนกิ ลูกแหวนเนี่ยเป็น ลูกแหวน เจ พี นะครับ เนื่องจากตัว เสื้อสูบตัวนี้ไซส์สองร้อยแล้วนะครับ ก็ ไม่สามารถใส่ลูกแท้ได้นะครับ ผมก็แนะนำเป็น ลูกงาน เจ พี ไปนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยน ลูกปืนในเครื่องทั้งหมดนะครับ หกตลับ เป็นโคโยเจแปน แล้วก็ซีลเครื่องทั้งตัวนะครับ ซีลทุกตัวในนี้ผมเปลี่ยนหมดนะครับ รวมไปถึงแผ่นคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์เปลี่ยน แล้วก็จะมีเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับ โซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่ ทำสีดุมหลังใหม่นะครับ แล้วก็จะมีจุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นโรคประจำตัวของ เจ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับ อันนี้เนี่ยของเดิมมาผุนะครับ ลูกค้าให้ผมแก้ไขนะครับ ผมก็สั่งแผ่น ปะโครงมานะครับ เลาะของเก่าออก แล้วก็เอาแผ่นใหม่ปิดเข้าไปเชื่อมกลับนะครับ พร้อมทำสีให้นะครับ ก็ อันนี้จะเป็นงานสีของทางร้านนะครับ รวมถึงชุดนี้ด้วยนะครับ เนื่องจาก ทำอันนี้แล้วนะครับ มันมันใหม่โดดนะครับ ก็เลยต้องทำอันนี้ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็ อื่นๆไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ก็มีทำสีดุมหลังตามที่แจ้งไปนะครับ ขึ้นซี่ลวดใหม่ ใช้เป็นล้อเดิมยางเดิมทั้งหมดนะครับ ก็ตามงบประมาณครับทำมากทำน้อยได้หมดนะครับ จะทำสีอย่างเดียวทำเครื่องอย่างเดียวก็ยินดีนะครับ ก็ เสียงเครื่องยนต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม